การบริหารสมองคือ การบริหารร่างกายในส่วนที่สมองควบคุม ซึ่งเชื่อมสมองสองซีกเข้าด้วยกัน เพื่อให้การทำงานประสานกัน มีความแข็งแรงและทำงานดีขึ้น ช่วยให้การเรียนรู้ของสมองทั้งสองซีกเป็นไปอย่างสมดุล เกิดประสิทธิภาพ และช่วยให้ผ่อนคลายความตึงเครียด ทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น พร้อมที่จะเรียนรู้ ทำให้มีความจำระยะสั้นและระยะยาวดีขึ้น โดยมีวิธีการง่ายๆ ในการบริหารสมองดังนี้ ท่าที่ 1 ท่าบริหารกลุ่มสมอง ใช้มือซ้ายวางบริเวณไหปลาร้า มือขวาวางตำแหน่งสะดือ นวดเบาๆ ประมาณ 20 วินาที จากนั้นสลับมือกัน ใช้มือขวาวางบริเวณไหปลาร้า มือซ้ายวางตำแหน่งสะดือ นวดเบาๆ ประมาณ 20 วินาที ประโยชน์ของการบริหารกลุ่มสมอง เพื่อกระตุ้นระบบประสาทและเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองให้ดีขึ้น ท่าที่ 2 ท่าบริหารกลุ่มขมับ ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง นวดบริเวณขมับ วนเป็นวงกลมประมาณ 20 วินาที ประโยชน์ของการบริหารกลุ่มขมับ เพื่อทำให้การทำงานของสมองทั้งสองซีกทำงานสมดุลกัน ท่าที่ 3 ท่าจีบแอล มือขวาทำท่าจีบ มือซ้ายทำรูปตัวแอล จากนั้นเปลี่ยนมือซ้ายทำท่าจีบ มือขวาทำรูปตัวแอล ทำสลับกันไปมา 10 ครั้ง ประโยชน์ของท่าจีบแอล เพื่อกระตุ้นการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตา ท่าที่ 4 ท่าโป้งก้อย มือขวาทำท่าโป้ง มือซ้ายทำท่าก้อย จากนั้นเปลี่ยนมือขวาทำท่าก้อย มือซ้ายทำท่าโป้ง ทำสลับกันไปมา 10 ครั้ง ประโยชน์ของท่าโป้งก้อย เพื่อกระตุ้นการสั่งงานของสมองให้สมดุลทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ท่าที่ 5 ท่าแตะหู มือขวาจับหูซ้าย มือซ้ายอ้อมไปจับหูขวา จากนั้นเปลี่ยนมือซ้ายจับหูขวา มือขวาอ้อมไปจับหูซ้าย ทำสลับกัน 10 ครั้ง ประโยชน์ของท่าแตะหู เพื่อกระตุ้นสมองส่วนการคิดคำนวณการกะระยะ ท่าผ่อนคลาย ใช้ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างประกบกัน คล้ายดอกบัวตูม สัมผัสกันเบาๆ พร้อมกับหายใจเข้า หายใจออก ทำประมาณ 20 ครั้ง ท่าบริหารสมอง เราสามารถทำได้เองง่ายๆ สามารถทำได้ทุกวัน เริ่มแรกทำอย่างช้าๆ เมื่อทำเป็นประจำจนคล่อง สามารถปรับความเร็วได้ค่ะ นอกจากนี้แล้ว 1. เราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 2. ดื่มน้ำให้เพียงพอ 3. พักผ่อนให้เพียงพอ 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และ 5. สร้างอารมณ์ขันไม่เครียดนะคะ